มังกรเพลิงภูต โดนเข้าไป เปิดก่อนได้เปรียบ เออไม่เข้าเลย โอ้โหตีตั้งนาน เลือดแทบไม่เข้าเลย โอเค โอ้นี่แน่521โดนเข้าไปครับ ที่ผ่านแล้วแต่ไม่น่าหมดลืมดู ค่อยๆค่อยๆค่อยๆหลอย โอ้ยอู้ อุ้ย damage แรงมาก แล้วมันเป็นไฟภูตด้วย อ๋อ โอเค มังกรตายแล้ว มันน่าจะแพ้ศักดิ์สิทธิ์ปะ ไม่ได้แดกนะ ค่อยๆครับค่อยๆครับ ไอหมอนี่ตัวอันตราย เอาไม่โดน นี่แน่ ถอยมาถอยมาถอยมา เหมือนจะไม่ติดน้ำแข็งด้วย อุ้ยไม่ทันวะเฮ้ย โอ้โห ข้างเฉย เล็งพ่นไฟแน่ ว่าแล้วอุ้ยโดนเฉย ไอเฟรมอู้อุ้ย หมากูโดน อุ้ย โดนจนได้ โอ้ my god damage แทบไม่เข้าเลยนี่แน่ พลังชีวิตเยอะมาก อุ้ย ได้อยู่ ปล่อยมาแป๊บ เปลี่ยนวุธก่อนน่าจะต้องทำให้มันล้ม อู้ โอเค เอา อย่าเปลี่ยนมุมขอร้อง ไม่โดน ทิมไป700แต่แม่งเกะกะจัด อุ้ย เติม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  พามาสู้สักไกลเชียวนะ แม่งเอ้ย อุ้ยโดนอีกแล้ว โคตรไกล โอ้ มาเหยียบเร็วว่ะเฮ้ย โอ้โห นี่ไงโดนเข้าไปหนึ่งที ปล่อยที ล้มไหมล้มอีกไหม วิ่งเข้าไปครับอุ้ย ได้อยู่ ค่อยๆนี่ล้มอีก เข้าไปแทงหัว แทงหัวหนึ่งทีหนึ่ง หนึ่งทีหนึ่งโอ้โหยังไม่ครึ่งหลอด ระเบิดปะ อุ้ยโอ้โหระเบิดจริง โอ้โห my god ไอตัวนี้โหด บิน แม่งลดระยะ อุ้ย โอ้โหจะตาย ตายเอา ไม่โดนได้ไงวะ เอาอีกแล้ว อุ้ย อุ้ยจะตาย โอ้โห ลำบากโคตร นี่แน่โดนเข้าไป โดนเข้าไป ไอ้พวกนี้มันแพ้ศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม คนละสายกับเราเลยดิ โอ้โหลดระยะ ไอเฟรมอีกแล้ว มันอันนี้ระยะอีกแล้วมัน โอเค อุ้ยโอ้โหมาตาย แม่งเอ้ย นี่แน่ มาอีกแล้ว ยาจะหมด อุ้ย จังหวะไอเฟรมอีกแล้วครับ นี่แน่เสียบเข้าไป โอ้ ค่อยๆ โอ้ย เวนเอ้ย ไปโดนอีก แม่งเปลี่ยนตำแหน่งบ่อยจังวะ สู้กันแฟร์ๆดิ แล้วของหมด อุ้ย เดี๋ยว damage มึงอยู่นานจังวะ โดนเข้าไป 2,000 ขออีกที นี่แน่ ค่อยๆ ไม่โดนโอ้ย ชิบหายละ เอาหลบได้เฉย นี่แน่โดนเข้าไป 2,000 ขออีกที โอ้ จะตายจะตาย มา ค่อยๆ นี่นี่ เออ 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 ขี่ม้าเล่นแม่ง โอ้ย โอ้โหเกือบตาย อุ้ย หมากู ลุกเลย ลำบากแล้ว นี่แน่ นี่แน่โดนปะน่ะ หลบมา เติมแป๊บ ถึงปะ ไม่ถึงหรอก โอเครอดอยู่ เรียกม้ามาครับ เราจะ เด๋อค่อยๆ อุ้ย หมาตาย เติมหน่อย หมากูตายเลยนะไอ้เวน นี่แน่ โอเค ลำบากลำบนจริงๆไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย คำรามทำไม คำรามทำไม นี่แน่ 2,000 ไปดิมา วิ่ง อู้รอดปะรอดอุ้ยติด โอ้โห แล้ว แม่งไอ้ติด โอ้โห ลำบากที่ผาย มันแบบล่อไปสู้ในที่ที่เราสู้ ลำบากโอเคเรียบร้อย แม่งเอ้ยเกือบ ไอ้ Great Academy Fail สมหน้า แวะเก็บของแถวนี้แล้วกัน อุ้ย ไอเวน มาครับ นี่แน่เล่นไปหนึ่งที โอ๊ยโอ๊ยมองไม่เห็น ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว damage มันแรงกดตัวเดิมปะวะ โอ้โห ดูดิ370ไม่เข้าเลย อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวกดกิ้งแล้วนะตะกี้เนี่ย ชิบหายละ โว้โอ้โหเกือบ ชิบหายแล้วไง นี่แน่จิ้ม เอ้าเดี๋ยวนั้นเราเลือกคาถานี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เอ้ย อย่า โอเคจิ้ม นี่แน่300อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่ แรงอยู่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  อุ้ยอ๋อจ้าไม่ได้แดกหรอกนะ อู้จิ้ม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  จิ้มจิ้มอุ้ย อู้ ไม่ได้เลยว่ะไม่ได้เลยว่ะ ปืนใหญ่ไฮมาเล่นแม่งโอเค อู้กิ้งเข้าไปครับ นี่แน่โดน370 370อู้ ผิดจังหวะ ลองเอาบั้นท้ายศักดิ์สิทธิ์ไปเล่นดิ บั้นท้ายหน่อย <laughs> แม่งเอ้ย damage มันแรงจังวะ มารอบนี้แหละมึงโดนไป2,700แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ไอหมอนี่ไอหมอนี่ ไม่รู้สึกมันเก่ง คือตอนผมเห็นมันตีกับคนอื่นมันไม่เก่งขนาดนี้ อุ้ยอุ้ย เติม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 สองอึกเลย damage แรงชิบหาย โอเค ค่อยๆครับ ระยะไกลก็ได้ ค่อยๆแล้วกัน ค่อยๆแล้วกัน ทำอะไรอะทำอะไรอะ นี่แน่ตี เล็งเราปะไม่ได้เล็งโอเค เปลี่ยนมุม อุ้ย จังหวะเราช้าว่ะ อู้ไม่โดนโอเคได้อยู่ มาครับมาครับมาครับ ติดปีกติดปีกแล้ว โอ้ยโอเค เจอผมดาบศักดิ์สิทธิ์2,700ไปดิ บินบินนะบินนะโอ้โหเปลี่ยนมุมไกลชิบหาย แม่งเอ้ยนอ กระโดด ฟันหน่อย โอเค ค่อยๆมันเอาแล้วมันเอาแล้วถอยมาถอยมาถอยมาเฮ้ย โดดแล้วโดดอีกไอเวนนี่ ไม่เนี่ยโอ้โหตีหัว4,000เหรอ เฮ้ยชิบหายแล้ว อุ้ยโอ้โหรอดอยู่รอดอยู่เติมเลยเติมเลยเติมเลย หลายๆอึกหลายๆอึก ครึ่งหลอดละครึ่งหลอดละ นี่แน่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว อัญเชิญเหรอ มันอัญเชิญได้ด้วยเหรอ หรือว่ามันแค่ขึ้นมาเองวะ หายแล้วไงขี่ม้าตีแม่ง เราไป ตีกับมันข้างล่างไม่ได้แล้วครับ โอ้โหเพียบ เพียบจัด ทำไรอะทำไรอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โหตาย ชิบหายละชิบหายละ เฮ้ยเอ้ยติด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  อุ้ย เอามีหมา โอ้โห อุ้ยเฮ้ย กับไอ้มังกรตัวนี้คือแปลกๆอะนะ โอเคคำรามมา แล้วดูมึงเปลี่ยน โอ้โห เปลี่ยนมุมเร็วเหลือเกินไอ้หนุ่ม อุ้ย damage จะตายเอา เติมเลยเติมเลย ต้องสองอึกเท่านั้น โอเคต้องขี่ม้าครับเราตามไม่ทัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำอะไรอะ โอเค ขี่ม้าตีแม่งนี่แน่ นี่แน่ โดนไปดิ โอเคมึงโดนกูนี่แน่ ค่อยๆเปลี่ยนมุมเหรอ อุ้ยทันปะทันปะเออทันอยู่ เอาเปลี่ยนมุมอีกแล้ว นี่แน่ ค่อยๆ โอ้โห นอ กระทืบไฟ ขอเลยลาก ไปแล้ว อุ้ยกระโดดเอาเรา stamina หมดลืมดู ลากฟันโอ้ยนอ กระโดดแล้วก็ขอ ฟันขาหนึ่งที2,000 2,000ไปดิขออีกทีตีแน่ วิ่งเลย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  ถึงปะน่ะ เหมือนจะถึง เติมแป๊บ โอ้โห โหชิบหาย โอ้มันอัญเชิญจริงว่ะ เห็นละโอเคขี่ม้าตีไอตัวนี้โหดกว่า อุ้ย อุ้ยโอ้โห โหดกว่าตัวนั้นตัวที่เราเจอตัวแรกครับ แม่งมีคาถาอัญเชิญ ชิบหายแล้ว มาแม่ง stamina หมด อุ้ยโอ้โห เอาอุ้ยไม่โดนเฮ้ย โอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย อุ้ยโอ้โหเติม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  เฮ้ยเรากดเกิน <laughs> กดเกินในกระเพาะไปปะ ชิบหายแล้วไงศรัทธาหมด เอ้ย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 ขอหนึ่งทีขอหนึ่งที เราจะไม่ขออะไรเลยโอเค วิ่ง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  ต้องเล่นอย่างนี้แหละนะ หนึ่งที 1,900เอาอีกแล้ว ขอหน่อยสองทีไปละ ไปละอย่าโลภครับอย่าโลภอย่าโลภ มันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งแต่ว่ามันอัญเชิญมามันก็ฆ่าพวกเดียวกันนะ ทำไมวะ ชอบเลยท่านี้ เฮ้ยเอ้ยขอที ขอหน่อยมีพวกแจม โอเคขอบคุณมาก <laughs> เคลียร์ให้ เดี๋ยวใครมันยิงอ่ะใครมันยิงอ่ะ เอาละใกล้ละใกล้ละใกล้ละชิบหายละชิบหายละขอหน่อย นี่แน่ เรียกม้าเรียกม้าเรียกม้าโอเค เราไป ลุยตะลุยกับมันข้างล่างไม่ได้ครับตัวมันเยอะจัด แล้วอัญเชิญมาไม่พักเลย โอ้โหอยากได้เวทเลย อยากได้เวทเลย แม่งเอ้ยต้องดูเชิงดูเชิง อุ้ยโอ้โหเกือบ รีบต้องรีบเข้าต้องรีบเข้าโอเคจังหวะนี้แหละ ตีปีก แม่งไม่โดนขออีกทีขออีกทีเออเรียบร้อย ในที่สุด